วันนี้วันหยุดนะคะ เดินดูต้นถุงเงินถุงทอง มาดูว่าเราเจออะไรกับเขานะคะ ใบนี้สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้กำลังจะขึ้นใบใหม่นะคะ เขามีลูกต้นเล็กๆนะคะ สองฝั่ง ทางนี้ก็มีต้นหนึ่งนะคะ แล้วที่เราเห็นยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ดูข้างล่างค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราปลูกในกระถางนะคะ รากเขาโผล่ลงมาข้างล่าง แล้วก็เกิดต้นเล็กข้างล่าง ตอนแรกนึกว่าพลูด่างนะคะ อันเนี้ยข้างนี้จะเป็นตรงนี้นะคะ จะเป็นพลูงาช้างนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นพลูงาช้าง แรกๆเราไม่ได้สังเกตก็นึกว่าพลูงาช้างเหมือนกัน แต่วันนี้มาดูชัดๆแล้วเป็นถุงเงินถุงทองต้นเล็กนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะได้ต้นลูกของเขาทั้งหมด 3 ต้นด้วยกันนะคะที่เห็น ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะวันนี้ ก็เลยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะคะ เราจะมีลูกถุงเงินถุงทองแล้ว ไม่มีอะไรมากนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆดู ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ช่อง Marin Channel ด้วยนะคะ ยังไม่หายไปไหนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มีเวลาทำคลิปน้อยลงนะคะ ก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ